สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูทุกคนนะครับ อันนี้จะเป็นการรีวิวเครื่องปริ้นกระดาษซับนะครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรมที่เรา สั่งปริ้นแล้วก็ หน้า layout ไฟล์งานที่เราสั่งปริ้นนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นขนาด A3 หน้ากว้าง 60 เซนนะครับ หน้ากว้างกระดาษ 60 เซน ทีนี้มาดูกระดาษจริงตรงนี้นะครับ อันนี้กระดาษหน้ากว้าง 60 เซนนะครับ ก็เครื่องกำลังปริ้นนะครับ เป็นกระดาษ sublimation นะครับ เอาไว้ลงรีดสำหรับงานซับนะครับ เอาไว้ลงรีดผ้า TK ผ้าไมโครประมาณนี้นะครับ รีดลงเสื้อนะครับ นี่สี ให้ดูนะครับ สีเข้มข้นนะครับ สีเข้มแบบสวยมากนะครับ ตอนนี้มันจะผมพิมพ์อยู่ 6 พาร์ทนะครับ ความเร็วการพิมพ์ มันก็จะได้ความละเอียดเยอะ เก็บความละเอียดได้ดีนะครับ สำหรับใครที่กำลังทำงานซับอยู่นะครับ มือใหม่หรือว่ายังไม่มี ร้านปริ้นงานซับหรือว่า อยากเปิดร้านแต่ว่ายัง ไม่อยากลงทุนเครื่องปริ้นนะครับ ก็สามารถ สั่งพิมพ์ได้นะครับ ก็ A4 6 บาท แล้วก็ A3 10 บาทนะครับ ต่อแผ่นนะครับ ก็โทรมาตามเบอร์นี้เลยก็ได้ครับ นี่ กลับด้านนะ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไลน์ไว้ที่หน้าปก ด้านล่างไว้ให้ อันนี้ผมจะเอาไปรีด เป็นเสื้อแถมให้ลูกค้านะครับ เอาไว้แจกเอาไว้แถมลูกค้า นี้เสร็จแล้วก็แห้งเลยนะครับ ก็สามารถเอาไปรีดได้เลย สีแห้งเร็วมากนะครับ เป็นหมึกแท้นะครับ เป็นเครื่อง Epson นะครับ เป็นเครื่อง Epson แล้วก็หมึกแท้นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หรือสำหรับใครอยากสนใจสกรีนเสื้อนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ สวัสดีครับ